ใครอะเองเป็นใครอะ สินะที่ยิงฉันน่ะไอ้ไอ้ก้าง ไอ้ก้างน้อยขอโทษนะไอ้ก้างใหญ่เปลี่ยนชื่อใหม่เลยนี่ นี่ ไปแล้วนี่ก่อนแป๊บ เอ้ย มันไปแล้วนั่นน่ะ มันไปแล้วเข้าใจโบ เอาละครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ ไม่ใช่วันนี้ครับต้อง ทำแอนิเมชันทำได้แค่นี้เลยครับอืมแล้วก็ขอบคุณเจ็ดสิบเอ็ด sub ด้วยนะครับตอนนี้ ไปไม่ได้เลยครับ หลายหลายชาติมากเลยครับนี่กว่าจะถึงเจ็ดสิบเอ็ด sub ขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ใครชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ บายครับ บายครับ บายครับปิดปิดปิด